วิธีเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อเป็นนักปะทะระดับทอง ตอนที่ สิบสี่ เจอศัตรูหลายคนโจมตีเราควรทำอย่างไร ยังไม่ถึงเวลาถอย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ความมั่นใจ ก่อนอื่นการจะเป็นนักปะทะระดับสูง ข้อแรกเลย คุณต้องไม่ยอมแพ้ ในสถานการณ์จริง คุณมักจะล่าช้าไปก้าวหนึ่ง แม้เพียงก้าวเดียว เพื่อนร่วมทีมก็จะตายหมด การจะเป็นนักปะทะระดับสูง ไม่เพียงต้องมีสติในการสังเกตรายละเอียด แต่ยังต้องมีความมั่นใจ ในสถานการณ์จริง เมื่อเพื่อนร่วมทีมล้ม มักจะเป็นการเปิดจุดของศัตรู ซึ่งก็เป็นจุดที่คุณจะบุกได้ เมื่อศัตรูเปิดจุดพวกมันมักจะบุกเข้ามาเร็ว นี่คือโอกาสที่เราจะโต้กลับ ผมรู้ว่าคุณอาจมีข้อผิดพลาดมากมาย แต่การเติบโตมักจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง มาเข้าสู่สถานการณ์จริงกับอาจารย์หุ้ยจือกัน เขาเดินเข้าไปข้างใน เราอยู่ข้างนอก เจอ หนู ยิงมันซะ รีบไปไล่ล่าเพื่อนร่วมทีมของมัน ใช้การยิงแบบย่องไปข้างหน้า แล้วโอบล้อมจากทั้งสองด้าน ใช้การยิงแบบย่องที่ผมสอนไปให้เกิดประโยชน์ ยกตัวขึ้นเล็กน้อย ศัตรูมาประชิดหน้าแล้ว ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร ยังไม่มั่นใจอีกเหรอ งั้นลองดูอีกครั้ง เพิ่งผ่านการปะทะมา ก็มาเจอสถานการณ์วิกฤตอีกแล้ว